เออมาเต็มกระเบื้องหกร้อยโป้งปังกระดิ่งกุ้งกิ้งจิ้งกระเบลโป้งไปสองพันหนึ่งไหลไปเพื่อนหนังสือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
อูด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 อะอะอะโออะอะอูดอูดอะอะโออูดอูดเฮ้ยมาครับผมกราบสวัสดีเกียร์คุณวิแขกทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของรากี้พิกกี้ของเราเจ้าหมูทองนำโชคนะ มาจัดกันอย่าไปรีรออะไรเล่ามาซื้อให้ดูดีกว่า วันนี้จะทุนมันที่ 750 นะเพื่อน ขอซื้อ bet สิบไปก่อน เต็มคาราเบลครับจัดเต็ม เอาอูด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 ว่าวไปหนึ่งแล้วชีพหายเจอรี่สามคุกเพชรหนึ่งสวยงามรำแท้เอามาดีครับร้อยยี่ไหลเดียดไปดอกนี้มาอีกโป้งป้างหกสิบเคเรอร์น้องคิวเก็บคูณไป อูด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 มาเต็มกระเบื้องอูดอูด มาสี่ร้อยยี่สิบไป ไปต่อ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเพชรมาน้องเพชรลูกพ่อคูณหกโป้งปังมาสามร้อยเหลาเคเรื่องไหลไปกระดิ่งกุ้งกิ้งอยู่ไหน กิ้งกิ้งกระดิ่งกุ้งกิ้งโอ้กระดิ่งกระดิ่งกุ้งกิ้งไม่ลงครับไปสามร้อยโอเคสามหมุนขอเต็มเครื่องหน่อยคูณแปดเพื่อนเอาคูณแปดเออเอาคูณแปดเออเอาคูณแปดเออสุดท้ายแล้ว เอ้ยขาดทุนอะไรของมึงวะเจ็ดร้อยไปกูมา bet ห้าสิบแม่ง แม่งไม่รักได้ไง มามาไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหม อุ้ยขาดตัวเดียว scatter ลงมาเพื่อนรัก มีแล้วมันเรียมอนลงมาไอซ์ scatter ขาดตัวเดียวน้องเพชรสองน้องเพชรสองเอาน้องเพชรอีเอาน้องเพชรอีอุ้ยเพชรไม่ลงลูกเอมาแทนกระดิ่งกุ้งกิ้ง scatter อยู่ไหนลูกลงมาทีอย่าออรอเพชรสองโอ้เลมอน scatter ซาลามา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 ไม่ลงว่ะ เฮ้ยเพชรสองดอกเต็มกระเบื้องนะกูบอกเลยนะ เต็มกระเบื้องเคเรอร์ยังไม่ลงเพชรอยู่ไหนน้องเพชรหินจินดา โอเคสมุดหนังสือดังหา เพชรหินจินดาโอ้โหอะไรวะคือมันแข็งแน่วะเฮ้ยฮัลโหลปงโปงลงมาเถอะลงมาแล้วเพชรลูกรักดอกนี้คูณเก้าโป้งพังหกพันเจ็ดโอ้โหกว่าจะมาอุ้ยเต็มกระเบื้องวะน่ะ โอ้โหไม่มีอะไรอีก สวยงามมารามแท้แต่ตะลึงเออ สุดท้ายนี้เบาไม่ได้นะ scatter ลงมา scatter มึงไม่ลงครับผมมาดิก็มาดิหูหูแปดพันหนึ่งกระเบื้องราวปะนะมึง ไปซื้อไปเลยครับ เป็ดร้อยใส่ไปชุดใหญ่ในกระติบหรือเจ็ดพันห้ามีวัดเลย วัด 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 วัดโอปักกำนันตายสิตาลีเดมึงเว้าได้ไงเลมอนมา โอเค ลูกเหรียญมาสวยสวยสวยเคเลอร์เพชรมาสวยงามรามแท้คูณสามโป้ปังมาดิพันนะโอเคบิ๊กไปก่อนอย่างน้อยก็คือมาสองพันวะ เออ ได้อยู่ มีอะไรไหมฮัลโหล ฮัลโหลมันจะปักเกอร์เอเรอร์ทันตะวันดอกนี้โป้งปังมาพันสี่อะไรลูกคิวเพชรหนึ่งเคสองขอเลยลูกเพอมาเต็มกระเบื้องหกร้อยโป้งปัง กระดิ่งกุ้งกิ้งจิ้งกระเบลโป้งไปสองพันหนึ่งไหลไปเพื่อนหนังสือพิมพ์ปังอุ้ยคุณแปดพันสี่พันแปดมาแล้วลูกจ๋าเฮ้ยสองหมุนเอาไปหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกใหญ่ๆอ้าไม่ลงว่ะเฮ้ยหมื่นหนึ่งห้าร้อยโอเค ถึงเป้าอยู่นะเพื่อนโอเค พอเลิกดีกว่า วันนี้ก็กำไรมันดีประมาณหมื่นสองพันนะครับนะถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยเพื่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าใครอยากดูกันไหนก็ขอนเข้ามาได้เลยเอาล่ะลาบ๊ายบาย.